สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับครูนอกกรอบพันหายากนะครับหลังจากห่างหายไปหลายอาทิตย์นะครับเนื่องจากภาระงานนะครับสอนออนไลน์ด้วยภาระงานเยอะด้วยนะครับแจกใบงานให้เด็กนักเรียนด้วยนะครับในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ถ่ายทำเกี่ยวกับกิจกรรมเด็กนักเรียนนะครับวันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับมาศึกษาเกี่ยวกับพระเครื่องของหลวงพ่อกวยต่อนะครับวันนี้นะครับได้นำพระเครื่องนะครับกลับจากบ้านนะครับเอามาให้ท่านผู้ชมนะครับได้ศึกษาองค์จริงๆนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมนะครับก็ได้พาท่านผู้ชมนะครับจะมาศึกษาดูตำหนินะครับเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับเป็นพระชื่อดัง นะครับ ราคานะค่อนข้างสูงนะครับซึ่งผมวันนี้พาองค์จริงมาให้ท่านผู้ชมได้ได้ศึกษานะครับเป็นความใฝ่ฝันของ ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยทุกๆท่านนะครับที่อยากจะมีครอบครองไว้ นะครับ มีวันนี้ครับมีโอกาสได้นะครับนำองค์จริงๆนะครับพาท่านผู้ชมมาศึกษานะครับอันนี้ก็เป็นนะครับ สมเด็จแหวกม่าน นะครับซึ่งอันนี้คือบางส่วนนะครับที่เอามาให้ท่านผู้ชมนะครับได้ศึกษา นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก subscribe นะครับฝากติดตามนะครับครูนกกรอบคนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับเดี๋ยวไปศึกษาดูนะครับสมเด็จแหวกม่านนะครับก่อนปี สองพันห้าร้อย ของหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคไปครับ อ่ะนะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับ พระแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามหรือวัดบ้านแค นะครับซึ่งตอนนี้นะราคานะครับสวยๆก็หลายๆแสนเกือบล้านแล้วนะครับสวยๆนะครับและเป็นพิมพ์ที่นิยมด้วย นะครับราคาขึ้นอยู่กับสภาพพระและการรักษาของเจ้าของนะครับ <coughs> ซึ่งพระหลวงพ่อกวยนะครับแหวกม่านน่ะจะมีอยู่หลายพิมพ์ นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะนะครับพาไปดูรายละเอียดการชี้แนะเกี่ยวกับการดูพระแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะครับผมจะไม่ได้นำเกี่ยวกับพิมพ์นะครับพิมพ์ของหลวงที่หลวงพ่อได้สร้างขึ้นนะครับพระแหวกม่านนะครับอ่ะอันดับแรกคือพิมพ์นะครับเขาเรียกพิมพ์อกใหญ่นะครับอกใหญ่นะครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นการเล่นในท้องตลาดก็หลายๆแสนแล้วนะครับเกือบล้านแล้วนะครับพูดจริงๆนะครับถ้าองค์สวยๆนะครับต่อมานะครับจะเป็นนะครับ อ่าพิมพ์มารวิชัย ข้างเม็ดหน้าอ่าหน้าใหญ่ นะครับหน้าใหญ่นะครับดูตรงหน้านะครับ หน้าใหญ่นะครับต่อไปพิมพ์ต่อไปนะครับพิมพ์มารวิชัยนะครับข้างเม็ดหน้าเล็กอันนี้คือของนะครับที่ผมได้บูชามานะครับ ซึ่งพระผีอ่าพระแบบแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะเมื่อก่อนน่ะนะครับหลวงพ่อนะครับ จะมอบให้เฉพาะคนที่เห็นว่าเหมาะสมเท่านั้นนะครับไม่ได้แจกจำนวนมากเท่าไหร่ นะครับซึ่งอันนี้คือเป็นพิมพ์คร่าวๆนะจะมีอีกหลายๆพิมพ์นะครับต่อมานะครับมาดูนะครับพระแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะครับมีพิมพ์สมาธิข้างเม็ก นะครับมีรัศมี พิมพ์สมาธิข้างเม็ดไม่มีรัศมีนะครับมีหลายพิมพ์มากเลยนะครับต้องจดจำนะครับ นะครับอันนี้พิมพ์สมาธิข้างเรียบ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์พระแหวกม่านของหลวงพ่อกวยและอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเขาเรียกว่า พระแหวกม่านพิมพ์ต้อนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อผงน้ำมันนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับมีที่มีราคาที่ค่อนข้างจะแรงนะครับสวยๆนะครับเห็นจะมีรอยรอยนิ้วมือของหลวงพ่อด้วยชัดเจนนะครับผงเนื้อน้ำมัน นะครับ วันนี้ก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับแหวกม่านพิมพ์ซุ้มประตู เนื้อดินนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเนื้อดิน นะครับ พิมพ์ ซุ้มประตู นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์นะครับพิมพ์สมาธิเนื้อดินนะครับมีหลายพิมพ์มีวิธีการดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูรายละเอียดต่างๆนะครับเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับการดูตำหนินะครับผ้าแหวกม่านของหลวงพ่อกวยไปกันครับ อ่ามาดูนะครับวิธีดูนะครับแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่นะมาดูอกใหญ่ก่อนนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับวิธีการดูรายละเอียดของพิมพ์อกใหญ่นะครับแหวกม่านอกใหญ่นะครับมาดูข้างหน้าก่อนนะครับ นะครับผ้าแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่นะครับข้างหน้าข้างหน้านะครับดูตามรอยปากกานะครับข้างหน้าครับนี่คือเขาเรียกว่าเส้นอ่าเส้นรัศมีนะครับต้อง นะครับลึกชัดนะครับคมผิวนะครับเห็นสังเกตไหมครับ รัศมีนะเป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ยต้องนะครับต้องลึกชัดคมผิวนะครับเห็นไหมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพระที่โอ้โหเจ้าของเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับ ต่อมานะครับตรงอกนะครับชื่อว่าอกใหญ่แล้วนะครับอกของสมเด็จนะครับของพระเนี่ยนะครับนูนใหญ่กว่าทุกๆพิมพ์นะครับเขาเลยเรียกว่าพิมพ์อกใหญ่นะครับท่านผู้ชมอกจะมีความใหญ่นะครับเห็นไหมครับอกจะเป็นสวยมากนะครับเหมือนคล้ายตัว วี นะครับ อย่างหนึ่งที่การดูนะครับ ตรงฐานนะครับเห็นไหมครับตรงฐานเนี่ยนะครับจะมีเส้นฐานอาจจะเป็น เส้นที่เรียวคมชัดมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูองค์จริงๆเห็นไหมครับจะเป็นเส้นเส้นสวยงามนะครับคมชัดใต้ฐาน และอีกอย่างหนึ่งด้านหลังนะครับ อ่าดู ดูด้านหลังต่อนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับจะมีรอยกดนะครับรอยกดบางองค์ก็มีรอยนิ้วมือของหลวงพ่อ นะครับ นี่คือรายละเอียดเราต้องมีองค์ครูก่อนนะครับอ่าท่านผู้ชมครับเราต้องมีองค์ครูก่อนนะครับถ้าเรามีองค์ครูเนี่ยเราสามารถที่จะสามารถพิจารณาดูว่าองค์นี้จริงหรือไม่จริงนะครับดูตำหนิถ้าเราไม่มีองค์ครูเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะจำแนกว่าองค์นี้จริงหรือไม่จริงนะครับเราต้องผ่านผ่านองค์จริงๆมาก่อนนะครับ อ่าถ้าผู้ชมอาจจะบูชานะครับองค์ที่ไม่สวยๆนะครับเป็นองค์ครูนะครับในการศึกษานะครับ เพื่อจะได้รู้ตำหนิต่างๆนะครับต่อมานะครับวิธีการดูนะครับ อ่าแหวกม่านอกใหญ่นะครับ ตัวนะครับ ขอบซุ้มนะครับเห็นไหมครับ ขอบซุ้มนะครับ ขอบซุ้มนะครับขอบซุ้มตรงเนี้ยนะครับต้องชัดมีความลึก นะครับจากพื้นผนังนะครับมันจะนูนขึ้นมานะครับท่านผู้ชมจะมีรอยครับรอยนูนขึ้นมานะครับมีความคมชัดสองนะครับ มุมซุ้มแหลมนะครับเห็นไหม ตัว V เนี่ยต้องมีความแหลมนะครับ ตัว Y นะครับเหมือนตัว Y เลยเห็นไหมครับ คมชัดแหลมนะครับต่อมานะครับรายละเอียดของขอบเห็นไหมครับขอบน่ะเนื้อละเอียดนุ่มในเนื้อน่ะมีมวลสารต่างๆบดละเอียดนะครับจะมีรอยเหมือนเม็ดทรายนะครับแต่มันไม่ใช่เม็ดทรายนะครับเป็นมวลสารต่างๆนะครับตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ปลายฐานมีติ่งยื่นนะยื่นออกมาเห็นไหมติ่งเล็กๆเห็นปลายปากกาไหมครับเห็นติ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูองค์จริงๆนะครับ ปลายฐานมีติ่งยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับที่ผมพาดูเมื่อกี้นะครับใต้ฐานต้องมีความ นะครับมีความคมชัด นะครับเห็นไหมฐานตรงนี้นะครับเห็นไหม นะครับเป็นขีดเป็นขีดแต่ต้องมีความคมชัดนะครับ ถามว่าของปลอมของเก๊มีไหมเยอะมากนะครับต่อไปนะครับ ตรงมือนะครับมือเป็นเส้นเรียวเล็กเห็นไหม เป็นเรียวเห็นไหมเหมือนกลีบบัวนะครับเห็นไหมตรงปากกานะครับเรียวเล็ก นะครับ อันนี้วิธีการดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ อกเขาบอกว่าพิมพ์อกใหญ่นะครับนูนขึ้นมาแน่นอนครับอกจะสวยมากนะครับอกนะครับพิมพ์แหวกม่านพิมพ์อกใหญ่น่ะ ไม่จะไม่เหมือนพิมพ์อื่นๆนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ให้ดูเมื่อกี้นะครับคือเส้นรัศมีนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยทั้งรอบเลยนะครับจะต้องมีความคมลึกนะครับผิว นะครับความคมชัดเป็นอันดับแรก นะครับอันนี้คือวิธีการดูนะครับผ้าแหวกม่านนะครับพิมพ์อกใหญ่ของหลวงพ่อกวย นะครับก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับอีกพิมพ์หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับ รูปตัวอย่างนะครับผ้าแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่ของหลวงพ่อกวยนะครับเครดิตจากภาพนะครับพี่ต้อมนะครับสำนักจันทร์นะครับอันนี้พระอย่างสวยเลยนะครับผมว่าน่าจะเป็นล้านแล้วครับองค์นี้นะครับสวยมากนะครับ นะครับอีกองค์หนึ่งนะครับ เครดิตจากพี่หนึ่งรังสิตนะครับอันนี้ก็แหวกม่าน นะครับแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่ของหลวงพ่อกวยนะครับสวยๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูพิมพ์อื่นนะครับไปนะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูศึกษาตำหนินะครับภาพนะครับพิมพ์มารวิชัยข้างเม็ดหน้าใหญ่นะครับข้างเม็ดหน้าใหญ่นะครับจะมีตรงข้างเม็ดเห็นไหมจุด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 หน้าใหญ่นะครับหน้าใหญ่นะครับทางด้านหน้านะครับองค์สวยๆจะแตกต่างกับพิมพ์อก อ่าอกใหญ่นะครับเห็นไหมอกใหญ่นะครับอกใหญ่จะ ไม่มีเส้นจุดนะครับเห็นไหมขอบขอบเราจะไม่มีเส้นจุดจะเรียบหมดเลยนะครับแต่นะครับ แต่ไอ นะครับปางมารวิชัยข้างเม็ดหน้าใหญ่เนี่ยนะครับจะมีจุดจุดจุดอยู่นะครับจะแตกต่างกับอกใหญ่นะครับ อ่ะมาดูวิธีการดูนะครับ พระปางมารวิชัยนะครับข้างเม็ดหน้าใหญ่พระแหวกม่านของหลวงพ่อกวยนะครับวิธีการดูขั้นตอนแรกนะครับเห็นไหมครับ จะมีจุดจุดจุดสันขอบนะครับบนขอบต้องมีเม็ดไข่ปลานะครับข้างเม็ดเห็นไหมต้องมีความคมชัดนะครับเม็ดไข่ปลานะครับ จะมีจุดจุดสอนจุดนะครับท่านผู้ชมจุดสอนจุดนะครับ เม็ดไข่ปลานะครับอันนี้ของปลอมทำได้ยากมากเลยนะครับต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับด้านล่างจะมีเส้นลากยาวคมชัดเห็นไหมครับ ลากยาวลงมา มีความลึกมีความคมชัดนะครับตรงเส้น นะครับเส้นซุ้มนะครับ ต่อมานะครับตรงฐานนะครับฐานตัวนี้นะครับฐานตัวนี้นะครับเห็นไหมนะครับต้องมีนะครับเส้นเชื่อมระหว่างเม็ดไข่ปลาที่อยู่บนฐานนะครับเห็นไหมเส้นเชื่อมนะครับเห็นไหมเชื่อมระหว่างไข่ปลาเห็นไหมครับตึกตึกตึกเนี่ยเส้นเชื่อมเห็นไหม ตรงนี้นะครับเส้นเชื่อมเห็นไหมระหว่างไข่ปลา นะครับต่อไปตรงฐานนะครับ ฐานตรงนี้ข้างล่างเห็นไหมแหลมๆเนี่ยเส้นคมๆลึกๆนะครับคือขอบลึกนะครับตั้ง ตั้งชันกับพื้นผนังฐานนะครับเห็นไหมนะครับขอบลึกนะครับตั้งชันกับพื้นผนังนะครับเนี่ยเห็นไหม พระที่ดูง่ายๆคือต้องมีความคมชัดเป็นอันดับแรกนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับต่อไป นะครับ ตรงมือเห็นไหม นะครับตรงมือ นะครับมือจะเป็นเส้นเรียวเล็กนะครับมือ อ่าข้อมือน่ะ คอจะหายนิดนึงนะครับจะไม่เห็นไม่เหมือนอกใจนะครับ ต่อไปตรงคอนะครับช่วงคอนะสั้นกว่าพิมพ์หน้าเล็กนะครับพิมพ์หน้าเล็กนะครับ ต่อไป นะครับ ตรงหน้านะครับหน้ามีขนาดใหญ่ นะครับกว่าพิมพ์หน้าเล็กนะครับ ต้องดูสังเกตตรงนี้นะครับหน้าเล็กหน้าใหญ่ นะครับเห็นไหมถ้าอกใหญ่เห็นไหมอกใหญ่มันจะมีอกที่แบบ ตัว วี แบบ อกใหญ่ๆอันนี้คือเป็นอกที่ อกที่มันเล็กกว่า นะครับจะมีฐานที่ไม่เหมือนกันอกเล็กนะครับพิมพ์รัศมีก็ดูเหมือนกันนะครับต้องมีความคมชัดอ่อนไหวนะครับเหมือนอกใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการดูนะครับแหวกม่านนะครับพิมพ์ปางละวิชัยข้างเม็ดหน้าใหญ่ นะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ นะครับเป็นพระแหวกม่านนะครับพิมพ์มารวิชัยนะครับข้างเม็ดหน้าเล็กนะครับหน้าเล็กนะครับเห็นไหมนะครับจะขอบข้างข้างหลังนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีนะครับรายละเอียดที่แตกต่างกันกับหน้าใหญ่ นะครับพระสวยมากนะครับ เครดิตนะครับต้อมสำ สำนักจันทร์นะครับพระสวยมากเลยนะครับอันนี้น่าจะเกือบล้านมั้งครับอ่ามาดูวิธีการดูนะครับพระแหวกม่านนะครับพิมพ์มารวิชัยข้างเม็ดหน้าเล็กนะครับ เหมือนหน้าใหญ่เหมือนกันครับวิธีการดูดูเหมือนกันหมดเลยนะครับมาดูนะครับ ขอบลึกนะครับ ตั้งอ่าตั้งชัดกับพื้นผนังนะครับเห็นไหมนะครับ ต้อง นะครับ ขอบลึกตั้งชัดกับพื้นผนังนะครับ ต่อไปเหมือนกันเลยนะครับบนขอบนะครับมีเม็ดไข่ปลาเหมือนกันเลยนะครับวิธีดูเหมือนเหมือนหน้าใหญ่เลยนะครับเห็นไหมเม็ดไข่ปลานะครับ ต่อไป นะครับเนื้อนะครับเนื้อนุ่มแน่นนะครับมีมวลสารใน ในเนื้อนะครับเห็นไหมจะเห็นรอยมวลสารต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับเส้นระหว่างฐานมีความคมชัดแน่นอนครับไม่ว่าพิมพ์ไหนนะครับต้องมีนะครับเส้นระหว่างฐานมีความคมชัดแน่นอนนะครับต่อไปตรงมือนะครับเป็นเส้นเล็ก นะครับข้อมือขอดหาย นี่เหมือนกันเลยนะครับเหมือนหน้าใหญ่ นะครับต่อไปคอเห็นไหมคอยาวกว่าพิมพ์ในข้อแตกต่างในคอของหน้าเล็กเนี่ย จะยาวกว่าพิมพ์หน้าใหญ่ นะครับต่อไปใบหน้าจะเล็กกว่า นะพิมพ์หน้าใหญ่แน่นอนครับที่ที่เหมือนกันเลยนะครับที่ดูดูเป็นอันดับแรกคือเส้นรัศมีไม่ว่าอกใหญ่หน้าเล็กหน้าใหญ่นะครับ จะมีความเพรียว อ่อนไหวคมชัด นะครับอันนี้คือรายละเอียดการดูนะครับแหวกม่านพิมพ์มารวิชัย นะข้างเม็ดหน้าเล็กอันนี้เป็นพระที่ผมนะครับได้บูชามานะครับผมขอแบ่งจาก พี่ๆนะครับใน ที่ของหลวงพ่อมาอีกทีนึงอาจจะเป็นพระไม่สวยนะครับแต่ผมบูชามาเนี่ยนะครับเพื่อเป็นนะครับองค์ครูในการศึกษาดูตำหนิต่างๆแล้วก็นะครับมาศึกษานะครับดูตำหนิ นะครับเพื่อเป็นความรู้ นะครับของตัวเองนะครับเดี๋ยวนะครับ อี พี หน้านะครับผมจะนะครับพาท่านผู้ชมมาดูนะครับแหวกม่านพิมพ์มารวิชัยนะครับข้างเม็ดหน้าเล็กของผมนะครับซึ่ง อี พี เนี่ยนะครับ ผมไม่ได้นำกล้องมานะครับเดี๋ยว อี พี หน้านะครับจะพาไปส่ององค์จริงๆนะครับ ผมซื้อในราคาที่ หลายๆหมื่น นะครับหลายๆหมื่น นะพูดพูดตามตรงคือไม่ถึง อ่าไม่ถึงห้าหมื่นนะครับเพราะว่าองค์ไม่ค่อยสวยนะครับพี่ๆเขาแบ่งให้นะครับองค์นี้นะครับมีความละเอียดที่โอ้โห นะครับ สุดๆเลยนะครับมีพระหลวงพ่อนะนะครับ ครูบาอาจารย์นะนะครับมีเดือดร้อนอะไรก็ขอหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อไม่เคยทิ้งศิษย์นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก subscribe นะฝากติดตามนะครับครูนอกกรอบคนนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับช่วงนี้ก็ถ่ายทำเกี่ยวกับพระเครื่องไปเรื่อยๆนะครับช่วงที่โควิดนะครับนักเรียนก็เรียนออนไลน์นะครับไม่สามารถที่จะถ่ายทำเกี่ยวกับกิจกรรมนักเรียนได้ก็หันเหนะครับ มาทำเกี่ยวกับ คลิปพระเครื่องก่อน นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ อี พี หน้าเจอกันองค์จริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ